อัดแล้ว ครูเดือน
คุณเดือนขาขอบคุณค่ะ ที่ได้ละเอากาแฟมาถวายที่นี่ข้าพเจ้าธรรมวัดขอบารมีสิ่งสี่คุ้มครองคุณขอให้คุณมีโชคมีลาภเย็นสุขกินแล้วรู้สึกดีขาที่ปวดก็เบาแล้วที่ปวดมาก ก็พ้นสองสามวันไปแล้วตอนนี้ดีขึ้นแล้วเบาขึ้นแล้วยุบแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
สาธุค่ะ
สาธุค่ะ
พี่วลีอันนี้ กินแล้วเป็นยังไงมั่งคะ
หลับดีค่ะ
ขาเป็น
ขาเบาขึ้นแล้วคนชั่วขึ้นแล้ว
นะ นะ
เออยุบแล้ว ยกขึ้นสิเออ
สาธุครูเดือนที่
สาธุค่ะขอให้เย็นเป็นสุขนะคะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นนะคะ
ครูเดือนครูเดือน
เดือนค่ะ
<laughs> แม่ชีสมจิตค่ะ ครูเดือนคนที่ให้มา
บาท แต่ยุบเวลาขาที่จะยก
ขอให้ครูเดือนจงคิดอะไรสมมาตรปรารถนานะคะ ขอให้ทำบุญกับแม่ชีนี้ขอแม่ชีโมทนาบุญให้ ครอบครัวมีความสุขขอให้ได้เงินได้ทองมากๆขอให้คิดอะไรสมปรารถนาให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ค่ะแล้วขาแม่ชีสมจิตเป็นยังไงมั่งคะ
เบาขึ้นเยอะเพิ่งจะเริ่มกินเริ่มกินแล้วก็ดีขึ้น
ค่ะค่ะ
ดีขึ้นอะค่ะ
โมทนาค่ะ
โมทนาสาธุค่ะ อาสาม
พูดไม่เป็นอ่ะแม่
ก็
ไม่เป็นไรสักคำสองคำนะว่ากิน
แล้วสองคนแล้วกันนะ
สาธุเขาแล้วกันอ่ะ
โมทนาสาธุไลฟ์สด
ขอบคุณอนุโมทนาสาธุนะคะขอบ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวยังยัง
อ้าว
ให้จอยพูดก่อนตั้ง
คือ
พูด
สิ
พูดอะไรหนูไม่พูด
อ่ะ
ขอบคุณนะคะคุณเดือนที่ส่งกาแฟมาให้พวกเราทาน แต่ว่า อะไรดี
ไม่มาเอาเรื่องที่หมอพูดไม่พูดเอาพูดเราดีของเราไปก่อน
อ่า
พูดแล้วกินแล้ว
กินแล้วเป็นยังไงอะไรความรู้สึก
อันนี้ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
ก็เริ่มก็เริ่มมีไปไปอะไรนะ
ปวดหัว
ปฏิกิริยา มันก็เริ่มปวดหัวอยู่ตอนนี้อาการปวดหัวเข่าก็ยังเป็นอยู่ แต่ก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะคะขอบคุณมากนะคะคุณเดือนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สาธุแม่ชีต้องสาธุ
สาธุสาธุ
อ่า
สาธุโมทนาบุญนะคะ
เอาได้ยัง
ได้แล้ว
ข้าพเจ้าแม่ชีหวนจิตมลิลา ขอแผ่กุศลบุญบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำขอให้ครูเดือนสมประสงค์ทุกประการคิดอะไรสมหมายปรารถนา ความเจ็บจะได้ความไข้จะมีขอให้ต่อไปนี้ร่ำรวยร่ำรวยมากๆครูเดือนสมประสงค์ทุกประการนะคะ
แล้วแม่ชีกินไปหนึ่งกล่องเป็นยังไงมั่งคะ
อ๋อกินกองก็ค่อยๆเบาไปหน่อยละ มาเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยไหวเต็มทนเลยพอกินเข้าไปแล้วมาเริ่มเริ่มเริ่มจะไม่ค่อยปวดเริ่มเริ่มละเริ่มดีขึ้นเยอะละ เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มกินกองแรกอะค่ะ
อ่า อ่าสาธุค่ะ
ขอให้สาธุขอให้ครูเดือนจงสมปรารถนานะคะ อ่ะอ่ะ
ไหนเนี่ยพอเสร็จแล้วอัดยังไง
กดกดบันทึก
บันทึกตรงไหน
เออลงใจ
แล้วเดี๋ยว
จอยพูดนะคะ
อ่ะจอยก่อน
มันจะอ่าน คุณยังไงดีนะ สาธุขอบคุณครูคุณครูใช่ปะครูเดือน
สาธุครูเดือน
ขอบคุณนะคะที่ส่งกาแฟมาให้ทาน แต่อาการที่เคยทานทานอยู่ณตอนนี้ ก็มีอาการปวดหัวอยู่ แล้วก็ปวดเข่าก็เริ่มจะดีขึ้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
แม่สมจิตอวยพ